สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มา มาพี่น้อง เก็บเห็ดปวกอีกแล้ว กับเขยหล่าเนาะ แล้วก็ลุงเทน แต่ว่าแยกกันหาพี่น้อง เขยหล่าพ้ออีกแล้ว กำลังพ่นพี่น้อง กำลังพ่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ม่วนๆอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยว คือตอนน่ะเห็นอยู่ ไปไสสิ บัดเอาในหั้นแล้ว บัดจักอยู่ทางใด เอ้า ใช่เลย เออ พุ้น พุ้นพี่น้อง พี้ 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 ขายาวๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไผคนหลายหลาย วุ่นวันวุ่นวันเลย แหล่งใหม่ลุง
ออกแล้วบ่
แต่ว่าออกห่าง มันเฮาก็กระจุบกระเจ็บ ผมน่าสิว่าแหล่งใหม่เนาะ เพราะว่าแถวนี้เฮายังบ่ได้เด้ นี่ เอาลุง เอาใส่กะต่า
โอ้ บ่ได้ห่างแล้ว
นี่ หมู่เดียวเด้นี่ แต่มันยังห่าง น่าสิเป็นแหล่งหากินใหม่เฮา
งามอยู่
งาม มันกำลังผลัดดอกใหญ่เด้ แหล่งใหม่ แหล่งใหม่ นี่เนาะ
ครับ โอ้โห วางของเดินกล้า
นั่น มา ถือเอาโลด มาถุงนะให้ผม
โอ้ คนดูมามา
กะยะ ผมเอามาหลายอยู่ถุงก็ได้ แหล่งใหม่พี่น้องไป นี่แหละมันน่ะ เห็ดในหั้นแหละลุง เห็ดในหั้นเริ่มต้น
แถวนี้ที่เดิม
นั่นน่ะยังอีกดอกหนึ่งทางนั้น ยังลุง โอ้
ใครดูแลมาเรียบร้อยก็แสดงว่าเก็บเป็นหมด
เป็น
เนาะ
โดย
แสดงว่าใครเก็บเป็นนั่นนี่
อันนี้ออกห่างๆ เลย
ขาใหญ่ๆ นี่น่าจะขาปูนแล้วเหมือนฝั่งนู้นน่ะ เหมือนข้างล่างอะ
แม่น นี่นะ งามขนาดเลยเห็ดนะ
เดี๋ยวนี้คุณพ้นนิดเดียวเอง
นะ ออเดิร์ฟบ่ได้ หมู่ใหม่นะลุงเนาะ
เห็นบ่นี่
โดย โอ้ย
พ้นมาแค่นี้เอง
พ้นมาหน่อยเดียวเพราะ หมู่ใหม่ หมู่ใหม่
โอ้โห
เอาลุงอะ งามอีหลีเห็ดนะ
ดอกใหญ่
โดย
อันนี้แต่หมู่หนึ่งเหรอ
หักซ้ำนะพี่น้องปะ
เหยียบ
หมู่ใหญ่อยู่ หมู่ใหญ่อยู่
โอ้ย กำลังออก
กำลังออกบ่ลุง
นิดหน่อย
ทั้งตัวดอกทั้งตัวกำลังออกเนาะ คันทางในนี่คันบ่เป็นดอกบ่ได้เห็นมันได้ มันมีต้นไม้น้อยหลาย ต้นหญ้าคิว ดู
มันอยาก
มันอยากห่าง จักหมู่แท้ๆ มันอาจสิอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ ไปอยู่ใต้ใบไม้เหรอ
โดย ทางในผู้บ่จัก
แหล่งมากินทางนู้นแหละ ถึงหัวโพนแล้วเนี่ย
แต่ก็มันสิออกทางนั้น
ลูกน้องจัดการเรียบร้อย
ปันกันกิน ปันกันกินมันวะ มันก็ยังออกเรื่อยๆอยู่เนาะ แต่อันนี้มันออกเมื่อวานนี้ แต่เฮาบ่เห็นวานนี้ มันจนเป็นดอกแล้ว
ดูยังไงก็หาไม่เจอแล้ว
โดย
งานนี้กำลังสวยเนี่ย แกงแซ่บนะ ถ้าแบบวันนี้บ่ ขนาดนี้บ่
แม่น แบบนี้แล้วลุง แต่ฝนตกนะแบบนี้แล้ว กำลังเป็นดอกนะนี่เลย
แต่มันแข็งนะขนาดนี้
แม่น แข็งงามเลย นั่นนะลุง จุ่มหนึ่งนะ นะ จุ่มบักใหญ่เลย
เนี่ยนะ ขนาดนี้หมดสิทธิ์
มันบาง
เพราะมันยังไม่พ้น
ที่แท้นะพอดีช่ำนะเนาะ
ครับ
พอดีงาม แต่มันบ่พ้นหญ้าซื่อๆ เจ้าว่ามันเต็มอยู่บ่จักแหละ มันบ่คือกลางเว็นปานใดเด้ กลางคืน ดู
เดี๋ยวจะพาเลย
เป็นดอกนำเลยพี่น้อง
เอาแล้ว
ว่าอยู่มันคือฮ้อนแท้ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกให้เห็ดออกอีก มันเริ่มแห้งแล้ว
เติมน้ำให้ฝนเลย
โดย เก็บไปเรื่อยๆ ฝนก็ตก เก็บเห็ดตอนฝนตกพี่น้อง บาดนี่
บรรยากาศเยี่ยม
เห็ดดอกก็สิเน่าแล้วบาดนี่ คันโตที่คนยังบ่พอนะเนาะ โอ้ แห้งแท้นี่ เอาลงมา ก็มันสิแตก เออ ฝนตกให้เห็ดเน่า ให้เมือฮอดเฮือนจังตกก็บ่ได้ โดย มันบ่ฮู้ติว่ามันมืดหรือมันแจ้งพี่น้องเอ้ย เวินผ้าก็เลย ตอนนี้ผมก็ตี 5
เท่าไหร่ ตี 5
โดย ลำเก่าไปแถวนี้แหละ หม่องเจ้าของนี่แหละ
ครับ เก็บเล็กเก็บน้อยไปพอจะได้เนาะ
โดย พอสิได้กิน
ต้องมีสมหวังผิดหวังบ้าง เพราะว่ามันหลายวันแล้ว
โอ้ มันเป็นอาทิตย์เลย
ใช่ ยังไม่มีเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
ยังว่าเขาก็ฝีมือเหมือนกัน
งามๆ พี่น้อง กำลังหุ่มหูอันนี้ เก็บม่วนๆ เลยหุ่มหูนี่ บาดนี่ หุ่มหู หุ่มหู ปึ๊บ ปึ๊บ งามมาเลย พุ้นทางในพุ้นปะ เข้าไปทางใน โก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  เห็นบ่พี่น้อง โอ้ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งอวบ อวบๆเลย โอ้ ส่ำนิ้วมือเลย พุ้นนี่จูมหนึ่ง ขึ้นมางามๆเลย นี่ เอาใส่ถุงยาง บัดแล้วก็เอาไปใส่กะต่านำลุง โอ้ งามอีหลีตัวนี้ ได้ประมาณ 10 ดอกตัวนี้ 10 ดอก 10 จูมเนาะ ไปพี่น้อง พุ้นแหละ ออกไปเบิ่งทางนั้น จักว่าเต็มอยู่บ่จัก มันอาจสิลามออกทางนอกเนาะ พี่น้องเบิ่งแหน่ กะยาอยู่พี่น้อง พ้ออีกแล้ว พุ้น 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 ตัวพุ้น
ลงไปไหนแล้วก็ข้างล่าง
กะยาเลย กะยาเลยลุง ลุยลุงลุย พี่ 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 กะยาอยู่นี่ ส่ำนี่เลยเนาะ นี่เท่านี้ลุงนี่ นี่ นี่ หลายได้นี่เนาะ ผู้ ผู้ ป๊าด ผู้ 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 โอ้ย มาอีกคือเก่าพี่น้อง เอาลุย ลุยเลย เนาะ วานนี้นะ เข้ามาเห็ดหมุ่นเนี่ยเนาะ
โอ้ ตาปิดไว้แล้วนะ
ดู นี่นำดูลุง โอ้ย งาม
ถ้าไม่งั้น งาม เต็มบึ๊บแล้วเนี่ย อันเนี้ย
โดย อันเนี้ยกว่านี้ อันนี้กะมานคือเก่า
อ๋อ
นั่นเห็นบ่ โดย โดย
ที่เรา
แม่น โดย เนี่ยมาใส่ ใส่ลุงใส่ มันๆ พี่น้อง มันๆ ดี ใกล้สิเต็มกะต่าอีกแล้ว ลุยกันอีกพี่น้องกับลุงเทน โอ้ย มานคือเก่าสองเขยนี่ โอ้ ถือว่าหลายได้นี่เนาะลุงเนาะ โอ้ กำลังขึ้นเลย มันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ จุ่มไผจุ่มลาวเลย อึบ เบิ่งเด้อ สิบ่เหยียบได้ นี่ งามๆ พี่น้องเอ้ยนี่ เกิดละอาจสิให้ลุงเก็บเด้อพี่น้องเด้อ งามอีหลีเนาะลุงเนาะ
กำลังจะบุเลย
เออ กำลังจะบุ ส่ำนี่พอดี
ถ้าเขาไม่มา
เออ วานนี้นะเต็มกว่านี้ อันนี้เขาขวยเอา เห็นบ่แถวนี้
ใช่
ซั่นนะมันสิแบบถี่ๆ เลยนะ
เราสาว่าปิดไว้มันน้อยเกินเนาะ
โดย เฮาบ่เอาพี่น้องเอ้ย เอาเล็กน้อย แบบบ่ให้มีหลักฐานเลยปะนะ เขามาโกยเอาจนว่ามุ่น
แต่ว่าปิดไว้แล้วนะ
โดย จนมุ่นเลย แข็งคักอีหลีลุง
เนาะ
ดู
กึกๆเลยบ่
กึบๆเลย นั่น
อ๋อหักเลย
โอ้ย
มันเป็นรากไม้ดิ
มันรากใหญ่ไม้หลาย
อันนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะนั่น
โดย มันสิลืมเนาะ
โอ้ย จะเหยียบได้นะ
โดย เอาไปเอามาบัดเสียได้นี่
หันไปหันมาก็แก๊กแล้วนี่
แม่น กรอบคักขนาดเลยพี่น้อง
มันถั่วงอก
โดย โอ้ย ใหญ่กว่า
แล้วมันกรอบนะ
เริ่มกรอบนะบ่ลุง
ครับ
น่ะ เห็นบ่ ขาดแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลย หักแล้ว
กรอบ กรอบขนาดเลย ม่วนๆ ม่วนๆ พี่น้อง เอาไปลุง งัด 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 โอ้ ได้หลายเลยเด้นี่ ได้หลายเลยเด้ กะต่ามานเฮานี่
บ่
กะต่ามานหรือคนมาน
ไม่รู้
มานำกัน ทั้งนี่ นี่ลุง ทั้งกะต่า ทั้งคน ทั้งเสียม ทั้งเห็ดปวกก็ออกให้พร้อม โอ้ย ม่วนๆ ม่วนๆ นี่
โอ้ ได้
ฮากไม้ เอาเทิงก็ได้ลุงเอ้ย นี่ พอดีเลยนี่
หลุด หลุดไหมเนี่ย
โดย พอดีเลยนี่
มันจะไม่หลุด
โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ม่วนๆ เลย
เดินหน้าเรื่อยๆ
โดย
เขามาคุยของเราจะแปลนเลย ถ้ามันออกไปตรง
เส้นเอาทางนั้นเนาะ เนาะ สรุปเต็มบึ๊บแล้วแถวนั้น
แนว แล้วกรังอยู่ไหนทีนี้
คาฮากไม้บ่ลุง นี่มันคาตัวนี้ ดูมันคาหลายบ่วะ ดึงเอาโลด
เอ้ย ไม่ยอมมันหรอก ไม่ยอม เราก็ไม่ยอมนะ
เอามืดได้ป่ะนี่ ปลาบ่ได้เด้ ปลานี่มุนกว่าเก่าเด้นี่
ยังไม่ปลูก จากดินก็ยังมี
โดย มันยังเป็นอันนั้นเลย
จะงอกอยู่
โอ้ย หมู่นี่งามอีหลี
ไม่เอาก่อน มันงามกว่านี้แหละ
คันเขาบ่เอาก่อน มันสิถี่กว่านี้เนาะลุง
ครับ อันนี้มันยังห่าง
มันยังห่างได้ เขาเอา เฮาเอาเลย เขามาเอา
เขาคุยเอา
โดย เขาผัดว่าเฮง เขามาคุยเอาเลย
เขามาถางเอาบ่
โดย เขาเอาเลย เฮาเอา เฮาเอาเลย เขาเอาพี่น้อง เขาผัดบ่คือเฮา เขาคุยเอาหมดเลย
เราสามารถทำลายหลักฐานแล้วไม่มีนั่นเลย
บ่ให้เห็นเลยเนาะ
โอ้
ยังเห็น ฝนก็ตกเพราะฝน งาม งาม งาม
ใช่ ขนาดนี้กำลังสวยนี่
โดย นี่นำเด้อลุงนี่ น้อยๆ
ตัวนี้จะว่ายังน้อยเกิน
ปะบ่ได้แล้ว ซ้ำนี้แล้วเขาคุยเอาผมว่า
เนาะ
โดย
เพราะมันพ้นได้เขามองเห็น มันก็หลายชั่วโมงเหมือนกันที่เรานั่นน่ะ
ตั้งแต่วานเนาะ ตั้งแต่วานตอนเช้าๆ
เขาเซียนยิ่งกว่าเราอีก โอ้ 50 เอาไป
เอาไปรถเว้ย
ไปเชื้อไป
นี่พี่น้องนี่ โอ้กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้อง มัน
นี่จะลามมาทางนี้เนาะ
ผมคิดว่ามันสิเกี่ยวกอไผ่นี่เนาะ
เออทั้งหมดเลยนะ
มันพอบ่เกี่ยว
มันเดินเลยแถวนี้
เนาะ อ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรพี่อ่ะ
เออแค่นี้ก็หลายเลยนะ
ดูที่รอยเขานั่นของเรา
เขาถมไว้บ่
ถมไว้
ขุดหาคอยหาเด้อลุงเอ้ยเอามือเลยบ่แม่นเอาเสียมได้เสียมคอขาดหมด
เขาถมไว้
โดยเขา
นี่เดี๋ยวก็ถมไว้ให้เราบ้าง
เขาถมไว้ให้หลายเติบ
ถ้าเขาไม่ถมไว้คลื่นเนี่ยเสร็จเลย
<laughs> คันเขาบ่ถมไว้มันก็สิกระยะขึ้นมาเลย
วันนี้มันก็ออกไปกับเดิม
โดย
โอ้
ฝนตกก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ยมันยังเลี้ยงเห็ดปวกให้ออกไวๆคันบ่ออกน้ำสิท่วมมันวะ พาออกคันอยากออกนะ
สำหรับออกแน่ออกแน่
ขยันน้ำท่วม ขยันน้ำท่วมเลยพาออก ดู โอ้ย เอาทางนี้ก็มีบ่ลุง
โอ้ดี
เออนี่ลุงนี่
งัดแล้วเนี่ยให้
นี่ตัวหนึงนี่
ว้าย
หลายอันหลายอัน เออโอเคลุงขอบคุณครับผม นี่ งามๆโอ้เก็บมวนๆเลย จุ่มงามอหลี เนาะลุงเนาะ
ครับ
โอ้ ขาใหญ่ก็ หัวอีก ฝนก็ตกพอฝนโอ้เก็บเห็ดปวกตอนฝนตกมันก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย
สนุก
สนุกสุดๆเย็นสบาย
เย็นเลย
ย่างได้ทั้งวัน
ถ้ามีนะ
ถ้ามี
โอ้
โอ้โหย เอาเฮาปรุงในนี้ซะ
ว่า
เฮาคือปรุงขี้ลายแท้ซะ เดี๋ยวเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนมันจังใส่ได้หลาย เนาะลุง
ใช่
เลี้ยงนั่นได้ลุง
นี่แหละให้มันเสมอกันก่อนแล้วค่อยเรียงใหม่
เนาะมันจังใส่ได้หลายเนาะ
ว้ายงั้นยิ่งก็แรงไปแรงไปแล้ว
เออ นี่พี่น้องนี่โอ้ย งามไปลี งามงาม นะลุงนะ ในกระเป๋าลุงนะ ในมือลุงนี่ นี่ นี่นี่นี่ เออ โหเขาเหยียบมุนนำกับมี โอ้ม่วนๆเลยพี่น้องนี่ เฮ็ดเฮาก็ได้หลายเติบเลยได้นี่ ได้ละครึ่งเนาะลุงกายแล้วกายแล้ว กายครึ่งเลยไปอีกพี่น้อง ม่วนๆนำกันอีก เบิ่งผลงานเฮาพี่น้องบาดนี้ ใส่ลุงให้เบิ่งแหน่น้อยนึง
พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้เต็มกะต่าพี่น้อง แต่ว่าได้กายเคิ่งอยู่
ครับ
นี่งามๆเลยนี่ลุงเนาะ
ครับ
โอ้
แต่ว่าโดนเปียกฝนนิดหน่อย
โดย มันฝนตกมันเลยจะคือขี้ละลายติ
ดินละลาย
โดย ไปลุง เมือ
ครับผม ไปพี่น้องมาครับผม
ไปเมือพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ครับ